เล่าให้ฟังแล้วกันประสบการณ์การทำงานแล้วก็ปรากฏว่ามีลูกความผมด้วยทั้งคนที่มาปรึกษาทั้งคนว่าจ้างไปจ่ายตังค์ยัดเพื่อจะเข้าโรงเรียนใน10นี่แหละ ในร้อยก็มีแต่หลักๆเลยครับใน10นั้นเป็นความหวังของอีกหลายๆคนในครอบครัวในประเทศไทยประเทศที่ชื่นชอบคนมีสีชื่นชอบข้าราชการแม่ไม่งั้นเขาจะบอกเหรอตำรวจเนี่ยมีเมียเยอะนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเข้าไปเลยกันเลยปัญหาเรื่องการทุจริตการสอบใน10ที่ผ่านมานะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา27พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการสอบของโรงเรียนใน10 1,265 อัตราซึ่งพบว่ามีการทุจริตโดยรอบนี้ใช้เซ็กทอย ไข่สั่น ไว้ในอวัยวะเพศของผู้หญิงเพื่อจะบอกว่าอ่ะกอไก่ก็สั่น1ทีขอไข่สั่น2ทีขอควายสั่น3ทีมันไปกันขนาดนี้แล้วเนาะขนาดเป็นใน10ยังต้องจ่ายเงินขนาดนี้เชื่อไหมครับว่ามีคนออกมาเปิดเผยตัวเลขเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทุจริตเพื่อเข้าโรงเรียนใน10เนี่ยสูงถึง1ล้านบาท สูงสุด1ล้านบาทรองลงมา 500,000 บาทรองลงมาอีก 200,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับที่ผมได้ข้อมูลอยู่แล้วนะเพราะงั้นข้อมูลชุดนี้เชื่อถือได้ว่ามีการจ่ายจริงแต่เมื่อจ่ายไปแล้วปรากฏเขาไม่สามารถเข้าเป็นใน10ได้สิมันเลยเกิดการแฉกันขึ้นมาปัญหาที่น่าสนใจนะครับว่าขนาดจะเข้าไปเป็นตำรวจเนี่ยแรกเริ่มเดิมทียังทุจริตติดสินบนโกงเขาเลยถ้าเป็นใน10ไปเนี่ยจะไปไม่ถอนทุนคืนเหรอบอกตรงๆอำนาจของตำรวจในประเทศไทยเนี่ยมันเยอะไม่งั้นจะเห็นไหมฮะ บ่อนไม่เคยเจอผับหาไม่เคยเห็นบ่อนไม่เคยเจอผับหาไม่เคยเห็นหรือมาก่อนเวลาเปิดผับตลอดไม่เคยมาตอนเวลาผับเปิดตลอดเลยก่อนเปิดผับเนี่ยไปตรวจพอตรวจเสร็จปุ๊บผับค่อยเปิด ให้มันได้อย่างนี้สิมีคนถามว่าในประเด็นดังกล่าวสามารถตรวจสอบได้อย่างไรบ้างและจะมีบทลงโทษยังไงไหมคุณผู้ชมครับความผิดเรื่องของการทุจริตการสอบเนี่ยนะครับถ้าเป็นเอกชนเนี่ยไม่ได้มีความผิดอะไรนะนอกจากว่าคุณไปแฝงตัวเป็นคนอื่นคือชื่อรณรงค์แก้วเพชรแต่ไปเอาปียนัทสุขยังเนี่ยมาทำข้อสอบแทนไอ้อย่างเงี้ยโดนข้อหาปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม แต่ถ้าเป็นของส่วนการสอบทั่วไปเนี่ยก็แค่ถูกตัดสิทธิ์ทีนี้ครับในกระบวนการการสอบครั้งนี้นะของนายสิบที่มีปัญหากันเนี่ยมันจะต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนแรกคือกระบวนการที่หลอกลวงต้มตุ๋นเขากับอีกส่วนหนึ่งก็คือเหยื่อที่อยากจะเป็นนายสิบแล้วจ่ายเงินและสุดท้ายไม่ได้เป็นจะบอกว่าเหยื่อดีไหมอ่ะ ก็จ่ายตังค์นะปัญหาที่น่าสนใจก็คือผบ.ตร.เนี่ยจะดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องกับการโกงข้อสอบในครั้งนี้นะโดยมีข้อมูลวงในมาว่ามีข้าราชการตำรวจเกี่ยวข้องด้วย เป็นระดับของพันตำรวจเอกเลยทีเดียวพันตำรวจเอกนี่คือระดับผู้กำกับแล้วนะใหญ่แล้วนะไม่ใช่ระดับเล็กนะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา157 158และคนที่อยู่ในขบวนการก็จะโดนข้อหาร่วมกันกระทำความผิดหรือร่วมกันสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไปด้วยจากเดิมไม่มีข้อหาจะตั้งอะไรพอมีตำรวจมาเอี่ยวทั้งหมดที่โดนเนี่ย ร่วมกันสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดขึ้น157เลยนะ157ตามกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ158ก็เหมือนกันครับผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียทำให้สูญหายทำให้ไร้ราคาซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดอันตนมีหน้าที่ต้องรักษาไว้คือมันมีประเด็นว่าตำรวจจะแอบไปขโมยข้อสอบมาแล้วเอาไปแจกหรือเปล่าคือถ้าพิสูจน์ได้โดน158อีกข้อหาหนึ่งนอกจากนี้นะครับในการกระทำความผิดดังกล่าวเนี่ยเราต้องบอกย้ำเตือนกันก่อนนะว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับการที่ไปโกงข้อสอบแบบนี้ผมอยากจะบอกให้ฟังนะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือผมอยากจะบอกให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันรณรงค์เนี่ยสอบอะไรเนี่ยต้องใช้เวลาในการอ่านไม่มีหรอกครับเทวดาจากไหนมาบอกต้องอ่านต้องขยันต้องทำเอง ถ้าแค่นี้คุณทำไม่ได้อะไรอะไรคุณก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่านี่แค่อ่านหนังสือแล้วไปสอบเองยังโกงเลย